คราวนี้มาคุยสีแดงกันบ้าง เอ๊ะวันนี้มันมีการพูดถึงชื่อใครบางคนขึ้นมาใช่ไหมเป็นแคนดิเดตนายก
ค่ะ คุณณัฐพงศ์ คุณากรวงศ์ คุณภูมิธรรมบอกคนนี้หล่อมาก
อืม
แล้วมีเสียงเชียร์เยอะมากว่าเนี่ยอยากให้ไปทาบทามเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเดี๋ยวเล่าเท้าความให้ฟังนิดนึง
ครับ
คือวันนี้ครอบครัวชินวัตรไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำพ
ครับ
อืม
ิเศษนะคะ ก็ปรากฏว่าคุณณัฐพงศ์ก็ไปด้วย คือลูกเขยคุณทักษิณไปกันหมดเลย
อืม
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่นักข่าวอ่ะถามคุณณัฐพงศ์ว่า
ครับ
เอ๊ะ มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยหรือเปล่า จะเล่นการเมืองไหมอ่ะลองฟังดูว่าคุณณัฐพงศ์ตอบว่ายังไงค่ะ
อืม คือเนี้ยเราพูดตรงๆนะว่าชื่อคุณณัฐพงศ์เนี่ยมันเคยถูกพูดถึงเมื่อนานมาแล้วสัก
ยัง เออ
อืม
สักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็เงียบหายไป
ครับ
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่คุณแพทองธารเนี่ย
ใช่
ครับ
ถูกศาลให้ออกจากการเป็นนายก
ครับ
อืมอืม
เพราะพอคุณแพทองธารออกเนี่ย แล้วหันไปทางไหนคนก็มองว่าอ้าวแล้วตัวเล่นพรรคเพื่อไทยคือใครล่ะใน
อ่า
ครับ
อนาคต
อ่า
อืม
คนนอกอันนั้นอันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะแต่เชื่อว่าอย่างน้อยหนึ่งชื่อ
อืม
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 มันจะต้องมีคนในตระกูลชินวัตร
หรือไม่ก
อยู่
็วงศาคณาญาติ
อืม
อา
นี่แหละอยู่บ่ริเวณเนี้ย
มันเลยมีชื่อคุณณัฐพงศ์โผล่ขึ้นมากับขออภัยนะ
อืม
คุณเชน
ครับ
มีคุณเอม
ลูกเจ๊แดง
ลูกคุณทักษิณเองอีกคนนึงด้วยคุณเอมพินทองทาด้วย
อ๋อ
คุณเอมเนี่ยจริงๆก็ถือว่าถือว่า
อ๋อ
ก็ไม่ได้แรงมากเอาอย่าง
อืม
ครับอืม
นี้แล้วกันเท่าเท่าสามีแต่จริงๆเนี่ยคุณเชนกับคุณณัฐพงศ์เนี่ย
ครับ
แรงแรงจริง
อาจารย์แล้วดูท่าทีที่คุณณัฐพงศ์ตอบเมื่อครู่นี้นะคะบอกว่ายังไม่ได้คิดก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ว่า
ยังไม่ได้
อาจารย์
อ๋อไม่ได้ปฏิเสธถูกต้อง
คิดก็แปลว่าคิดได้นะ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ถูกต้อง อืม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 
เออ
ก็มันก็สะท้อนว่ามองการเมืองไม่เกินประตูบ้านของตัวเอง
ค่ะ
<laughs> ง่ายๆเลยนะ
<laughs> ครับ
เออมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละนะก็สะท้อนให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันก็ชัดเจนว่าเป็นพรรคของคนในเครือญาติของตระกูลชินวัตร
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจจะส่งคุณณัฐพงศ์ลูกเขยคนที่หนึ่ง แล้วก็แคนดิเดตคนที่สองก็เป็นลูกเขยคนที่สอง
อ่ะคุณปอคุณปอ
ไปดก
ก็ได้
ปิฎก
แล้วก็แคนดิเดตคนที่สามถ้าไม่เอาคุณโอ๊คก็เอาอีกคนหนึ่งใครนะ
ภรรยาคุณโอ๊คเหรอ
อาจารย์เอาคุณโอ๊คเลยเหรอ
โอ้นี่เอาแบบเขยสะใภ้เหรอ
<laughs> เอาเอา เอาลูกสะใภ้ก็ได้เนี่ย
อ่าเขย
อ่
ถ้าลูกเขยไม่เหมาะ
สะใภ้อ่ะ
าอ่าอ่าอ่า
ถ้าลูกตัวเองไม่เหมาะก็เอาลูกสะใภ้
เนี่ยแล้วใครบอกใครบอกว่าคุณทักษิณเขาไม่ไม่มีตัวเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม
ก็ได้ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง นะอ่าใช่
โอ้ ถ้าแคนดิเดตสามคนนายกมาอย่างนั้นนี่ฮือฮาเลยนะ
อืม ครับ
อืม
เขยสองสะใภ้หนึ่ง
ใช่นะฮะก็ก็มันชัดเจนกันไปเลยนะ
ครับครับ
เพราะงั้นเนี่ยคือมันก็สะท้อนชัดว่า เออพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันก็เป็นพรรคของตระกูลชินวัตรชัดเจนนะ เอ่อคนอื่นๆที่อยู่ในพรรค ถ้าเรากวาดตาดูเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยยังพอมีคนที่มีความสามารถแล้วก็สังคมให้ความ
อืมอืม
อะไรล่ะให้ความนับถืออยู่บ้าง แต่ว่าหลังจากที่เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยหลังจากที่ไปอะไรล่ะไปบิดพริ้วพรรคก้าวไกลเนี่ย มันก็เลยทำให้บรรดาบุคคลต่างๆที่ในช่วงที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
ก็เป็นที่ชื่นชมอยู่ก็กลายเป็นว่าหมดราคาไป
อืม
เกือบทั้งหมดเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะคุณอะไรชลน่านนะ
อ่
อืม
คุณอะไรสุทินใช่ไหม
า ค่ะค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็มีใครอีกไม่รู้ผมก็นึกไม่ออก <laughs>
<laughs> ครับ
ก็ประมาณนี้ เพราะเนี่ยมันก็ไม่มีคนในพรรคเพื่อไทยแล้วในปัจจุบันหรือว่าจะเอาคุณภูมิธรรมดีไหนๆแกก็คือเป็นนายกมาแล้ว
อืม อ๋อ
อืม
อ่ะ
โอ้แต่ถ้า
เอ๊ะก่อน
อ่ะ
ก่อนหน้ามันมีชื่อคุณชัชชาติด้วยนะ บอกว่าอยากจะไปดึงคุณชัชชาติมา
เออเขาเอาไปจะมีกระแสข่าวไปเชิญคุณชัชชาติมาอาจารย์
เออ
คือคุณชัชชาติเคยเป็นแคนดิเดตมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
ปีหกสอง
ปีหกสอง แล้วก็ เขาก็ไม่เอาแล้วนะในการเมืองระดับชาติเพราะเขารู้ว่า
อ่า
ไอ้การเมืองระดับชาติภายใต้การเมืองที่ยังไม่มีเสถียรภาพมันมีความเสี่ยงสูงมาก
ค่ะ
อืม
เนี่ยเป็นนายกปีหนึ่งก็ออกแล้วคุณเศรษฐามา
อืม
แต่คุณชัชชาติเนี่ยเป็นจะสามปีแล้วนะเป็นผู้ว่าเนี่ย
เออจะครบสี่ปีหน้า
เป็นผู้ว่ากทม
จะครบสี่แล้วนะ
<laughs>
มันมีเสถียรภาพมากกว่าเยอะ
มีอิสระในการทำงานด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าคนฉลาดเขาก็ไม่มาหรอก
มันควบคุมตัวแปรได้ง่ายกว่า
<laughs> ใช่
<laughs> ตัวแปรระดับชาติมันสูง
ใช่ อ่าแล้วก็บริหารบริหารกรุงเทพเนี่ย
เออ
เอ่อมันก็เหมือนกับบริหารกระทรวงใหญ่ๆกระทรวงหนึ่งใ
อืม ค่ะ
ครับ
ช่ไหม อ่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาปลดง่ายๆอ่าก็
อ่
อืม
สามารถที่จะทำอะไรได้ถ้าหากว่า
า
มีความคิดแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการผลักดันหรือว่าการแก้ไขการพัฒนาก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่
อืม
ไม่ต้องมา
อืม
นะครับ
ระแวงอุ้ยเดี๋ยวนิติสงครามมาอีกแล้ว
ใช่ใช่
คืออาจารย์ไม่ไม่ ไม่ค่อยเชื่อว่าคุณชัชชาติจะมา
อืม
เอาคุณชัชชาติแกปฏิเสธแล้วนี่
อืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้าได้คุณชัชชาติมาเนี่ยนี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของเพื่อไทยนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวเลือกนี้เนี่ยมันก็คงหมดโอกาสแล้วล่ะเพราะว่าแกก็คงไม่มาแล้วล่ะ
อืม
อืม